สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันเช่นเคยค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ กับมุมมองทองคำประจำวันจันทร์นะคะ ที่ 15 มกราคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนน่าจะใช้ชีวิตกันเต็มที่เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาแชร์มุมมองเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงเราจะได้มาทำวีคนี้เนี่ยให้เต็มที่กันนะคะ มาเทรดกันให้สนุกสนานแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูมุมมองทองคำสำหรับวันจันทร์นี้เลยค่ะ โอเคนะคะ พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Week ก่อนเลยละกัน จบ Week ไปแล้วนะคะ ดู Week กันก่อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ปิด Week ที่แล้วทุกคน มีการปิดแท่งเทียนนะคะ คล้ายๆกับแท่งโดจิเลยนะคะ นั่นก็คือมีการทิ้งไส้บน แล้วก็มีการทิ้งไส้ล่างเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายกลับไปปิดได้แบบตรงกลางหน่อย แต่ครั้งเนี้ยปิดเป็นแท่งสีเขียวนะคะทุกคน ปิดเป็นแท่งสีเขียวแล้วก็มีเนื้อขึ้นมาหน่อยด้วยนะคะ ก็บ่งบอกแหละว่าเขาเนี่ยมีแรงซื้อที่เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยบอกเลยว่าเข้ามาเยอะมากนะคะ วันศุกร์เนี่ยจริงๆก็เข้าค่อนข้างมาเยอะเลยแหละนะคะ ก็ยังไงเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงเทรนขาขึ้นเนี่ยก็ยังได้เปรียบอยู่เลยนะคะสำหรับ Time Frame ของ Week นะคะ พาทุกคนย่อยมาที่ Time Frame Day กันบ้าง นี่ Time Frame Day นะคะทุกคน แท่งเทียนเนี่ยคือแท่งสีเขียวแท่งนี้เลยเห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าวันศุกร์เนี่ยมีแรงซื้อนะคะเข้ามาเยอะมากนะคะ เนี่ยพุ่งขึ้นไปปั้งนะคะ อยู่ก็มีการย่อตัวลงมา แต่ก็ไม่ได้ย่อตัวลงมาแบบเกิน 50% นะคะทุกคน เพราะว่าแท่งเทียนที่โชว์ให้เราเห็นเนี่ยคือการปิดแท่งเทียนสีเขียวมีปริมาณแรงซื้อมากกว่าปริมาณแรงขายอยู่แล้วนะคะ อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละ Time Frame Week เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็ Time Frame Day เนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกัน แต่การปรับตัวขึ้นต่อนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะคะ เพื่อที่จะมาหา demand สำคัญ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึง Time Frame Day เนี่ย คีย์หลักๆเลยนะทุกคน สิ่งที่เขาสามารถทำได้ในปัจจุบันนะคะ ตรงนี้เลยพาทุกคนไปดูนะคะ สามารถนะคะที่จะยืนเหนือราคา 2020 ได้ ทุกคนเห็นไหม จุดนี้เนี่ยคือจุดที่เขาเนี่ยไหลลื่นลงไปทำลายโซนก็จริงนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยการที่เขากลับไปยืนได้แบบเนี้ยบ่งบอกว่ามีแรงซื้อที่อยากจะไปต่อมากๆนะคะ รวมถึงแท่งเทียนปัจจุบันของเขานะคะ ที่ปิดเนี่ยคล้ายๆกับสัญญาณของการเกิด bullish reversal bar นะคะ คือการกลับตัวของแรงซื้อเข้ามานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสค่ะที่จะปรับตัวขึ้นต่อ วันนี้เราก็ยัง bias นะคะ หน้า buy เป็นหลักอยู่นะคะ เนี่ยสามารถที่จะยืน 20 ได้สวยมาก สวยมากเลยนะคะ ไปต่อที่ time frame 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ time frame 4 ชั่วโมงนะ ซึ่ง time frame 4 ชั่วโมงในปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยถามว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนด์ชัดเจนและยังเนี่ยบอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้เป็นเทรนด์ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยปรับตัวลงมาเป็นเทรนด์ขาลงแบบเนี้ยเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกคนแบบเรื่อยๆเลยทำ low ต่ำลงนะคะ แล้วก็ทำ high ที่ต่ำลงเช่นเดียวกันอย่างที่เคยบอกไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามีแท่งเขียวหลายๆแท่งเนี่ยพุ่งขึ้นไปแบบเยอะมาก แล้ววันก่อนเนี่ยได้บอกทุกคนไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะว่าเราเนี่ยสามารถ buy ได้ก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยทำลาย 2040 ให้ได้ก่อนนี่ทำลาย 2040 ให้ได้ก่อนก็คือจุดนี้นั่นเองนะคะ 2040 จุดนี้นั่นเอง ตรงเนี้ยอดีตของเขาเนี่ยเคยเป็นต้านใช่ไหมคะ แล้วก็มาติดต้านต้านต้านหลายครั้งมากๆ จนเรามองว่าถ้าไม่สามารถที่จะไปยืนเหนือ 40 ได้นะ ก็มีโอกาสที่จะทุบลงต่อค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยภาพก็ปรากฏออกมานะคะทุกคนภาพก็ปรากฏออกมาแหละว่าเขาเนี่ยสามารถขึ้นไปยืนแท่งสีเขียวเหนือ 2040 ได้ เพราะฉะนั้นสวยมากๆที่เราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ buy กันต่อนะคะ แต่การ buy เนี่ยก็อาจจะต้องรอให้เขาเนี่ยปรับตัวลงมาอีก ทีนี้บอกไปแล้วว่าเทรนด์เนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นปัจจุบันเป็นเทรนด์อะไรนะคะ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นเทรนด์นะคะ เป็นการเสียเทรนด์ขาลงนะคะ ก็คือแบบนี้ทำ high สูงกว่า swing high ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะม้วนตัวกลับมาที่ QM buy นั่นเองนะคะ เห็นไหมทำ swing high ตรงเนี้ยสูงกว่า swing high ก่อนหน้า ตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะย่อกลับมาเป็น QM buy นั่นเอง รวมถึงในจุดเนี้ยมี demand zone อยู่ด้วยนะคะ มี demand zone อยู่ด้วยที่น่าสนใจ ก็คือ demand ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยน่าสนใจนะคะ ทุกคนสามารถไปตีกรอบได้เลยนะคะ จุดเนี้ยสวยนะคะ รวมถึง QM buy เนี่ยเราก็สามารถที่จะวัดไว้ได้นะคะเดี๋ยวตีประมาณตัวเลขให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีการทำ high สูงขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะต้องอัปเดตตัวเลขกันนิดนึง ตรงนี้ก็จะประมาณ 32 ถึง 24 นะคะ ซึ่งกรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เพราะว่าเป็นQM buy ของ time frame ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ 2032 ถึง 2024 โอเคนะคะ ตรงเนี้ยเป็น pattern ของ QM buy นะคะ จริงๆอ่ะเป็นโซนที่มองไม่เห็นนะ ถ้าเราไม่ได้กาง Fibo เป็นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า เอ้ย แล้ว QM buy อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ไปเรียนเพิ่มเติมได้นะคะ ใน YouTube ของทาง Bravo เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ทีนี้มี demand ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าเขาปรับตัวลงมาได้นะทุกคน ถ้าเขาสามารถที่จะปรับตัวลงมาได้เนี่ย จุดนี้เนี่ยมีโอกาสจะสามารถเข้าเทรดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะสามารถใช้ พฤติกรรมทอง scalping นะคะ หรือว่า QM buy อะไรเงี้ยได้หมดเลยทั้ง 2 กรอบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหลุดกรอบนี้ก็หลุดกรอบสีเขียวมาเนี่ยมารอข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยก็เทรดกรอบสีเขียวเนี่ยกรอบแรกก่อนเลยอาจจะเกิดภาพนี้ขึ้นได้แบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพของ time frame 4 ชั่วโมงเนาะสำหรับหน้า buy นะคะ ส่วนโซน sell มีตรงไหนบ้าง โซน sell มีตรงไหนบ้าง โซน sell ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยเราตีกันให้ตลอดเนาะ เราตีกันให้ตลอดเลยนะคะ ในเมื่อเขายังไม่ได้ถูกทำลายไป ยังไงเนี่ยก็จะต้องมีเขาอยู่นะคะ ยังไงก็จะต้องมีเขาอยู่ก่อน นี่ ตรงนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทุกคนสามารถไปดูกรอบโซนได้เลยนะ ตรงเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 66 นะคะ ถึงประมาณ 64 นะคะ ถ้าเขาปรับตัวขึ้นมาหาพวก supply สีแดงๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมจะใช้สีต่างกันนะ ถ้าเกิดขึ้นไปหา supply ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยสามารถที่จะเล่นเป็นการ sell สั้นๆได้นะคะ เป็นการ sell สั้นๆได้ ถ้าย่อลงมาแล้วทำภาพนี้เลยนะ เขาจะ ค่อนข้างที่จะพยายามเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะคะทุกคน นี่เขาจะเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาขึ้น ภาพใหญ่เนี่ยโดยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ sell จุดแบบเนี้ยก็จะต้องเป็นการเทรดสั้นๆนะคะ ก็ใช้ได้หมดค่ะ เทคนิค scalping QM sell หรือว่าพฤติกรรมทองใช้ได้หมดเลยนะคะ หรือใครมีพฤติกรรมแท่งเทียน หรือว่าเทคนิคอื่นเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไปใช้เทรดได้เหมือนกันนะคะ เพื่อเราจะต้องมองหาหน้าหลักก่อนว่าวันนี้แหละ การที่เราจะเทรดหน้าหลักเนี่ยควรที่จะเป็นเทรดหน้าไหน โอเคไหมคะ ควรที่จะเป็นเทรดหน้าไหน time frame นี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้ว in case ที่แบบหลุดลงมาเลยได้จริงๆนะ in case ที่ไม่อยากขึ้นแล้วแรงขายเยอะมาก อยากจะหลุดลงมาได้เลยนะคะ ก็อาจจะมารอแถวๆ2020เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่สำคัญได้แล้วนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสมาเด้งตรงนี้นะคะ เก็บกำไรได้นิดหน่อย แล้วเขาจะลงต่อหรืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือถ้าเขาไม่ลงต่อเนี่ยก็ค่อยหา pattern follow นะคะ follow buy เนี่ยกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่งโอเค อ่ะ พาทุกคนไปดู time frame 1 ชั่วโมงบ้างว่า 1 ชั่วโมงมีอะไรบ้างนะคะ ปัจจุบัน 1 ชั่วโมงนะ 2 สวิงล่าสุดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มี pattern อะไรมากนะคะ แต่สิ่งที่มีอยู่เนี่ยรู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยติด supply อยู่ <laughs> ตรงนี้ติด supply อยู่นะคะ ก็มีโอกาสนะคะทุกคนที่อาจจะสร้าง pattern นะคะ แบบนี้มาได้ ชึบ เนาะ อาจจะลงมาหาในกรอบเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะใครอยู่แบบดัชนีนะคะ สุรับสัตว์ดัชนีเนี่ยก็สามารถนำเทคนิคตรงเนี้ยเข้ามาเทรดได้เช่นเดียวกันนะแอบกระซิบบอกคอร์สเรียนแล้วนะคะตอนนี้นะคะ แต่เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยเรากลับมามอง time frame ใหญ่เราจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ demand ตรงนี้นะคะ QM buy น่าสนใจ ส่วน supply zone พวกเนี้ย sell ได้นะคะ จะเป็น sell สั้นๆ เก็บกำไรสั้นๆเข้ากระเป๋าก่อนนะคะ เพราะวันเนี้ยมองว่าหน้า buy เนี่ยก็ยังได้เปรียบกว่านะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้ ขอให้ทุกคนเนี่ยรักและก็สนุกกับการเทรดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ